สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำทีมผ่าน บีสต์เรด ระดับ Expert กันนะครับ บอกเลยว่าผ่านโคตรชิล รอบนี้คือง่ายมาก แล้วก็ไม่ควรพลาดนะครับ รางวัลดีจริง นี่ มีของเพียบ เศษ Shadow Milk ผลึกน้ำตาลนะครับ แล้วก็พวกชิ้นส่วนจิตวิญญาณ นู่นนี่นั่นเนี่ย ของดีต่างๆ อยู่ในนี้นะครับ อ่ะ มันง่ายขนาดไหนเดี๋ยวก็ไปดูกัน ผมเอาเป็นว่าแก๊งนี้นะครับ เนี่ยสองแก๊งเนี่ย มันสามารถผ่านได้สบายๆ แต่ว่าจะจบแรงสูงหรือเปล่า จะอันดับดีหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจแต่เป็นว่ามันผ่านได้แน่ๆนะครับ มาดูของกัน ทีมนี้นะครับจะเป็นทีมเดียวกับบอสมังกรทีมใหม่เลยทุกคน เออ แต่ว่าผมอะยังไม่จัดทีมบอสมังกรนะครับ แล้วก็เซตทีมนี้ขึ้นมา เอาแบบที่มันแบบอ่าใช้งานได้เบื้องต้นก่อน เอาแค่พอผ่านก่อนนะครับ แต่ว่าอันดับก็โอเคนะ อ่ะ มาดูกัน สามารถเซตให้ได้มากกว่านี้ก็ได้ หรือว่าเอาที่ด้อยกว่านี้ก็คงจะไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะ มา จอมโจรนะครับ ผมใส่เป็นผสมแบบนี้เลย เป็นท็อปปิ้งเก่าผมไม่ได้แก้อะไรก็ใช้ไปก่อน เจ้า Black Lemonade นะครับ เป็น cool time ล้วนให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็มีบิสกิตเนี่ยเป็นเพิ่มความเสียหายธาตุไฟฟ้า ส่วนตัวใหม่อย่าง Candy Apple นะครับ ใส่เป็น cri ล้วนรับรองก็เป็น cool time บิสกิตก็เป็น cool time นะครับ แบบนี้เลย แล้วก็เจ้าเยลลี่ทวิสลี่นะครับ อันนี้เห็นใส่กันหลายแบบมาก บางคนใส่เป็น cri ผสม บางคนเป็น cri ล้วน บางคนเป็น cri ผสมความเร็ว มันได้หมดครับ ไม่มีถูกไม่ผิด แต่ว่าผมใส่เป็นแบบนี้เพราะขี้เกียจแก้ <laughs> เออ เน้น cool time เยอะๆไปเลย แล้วก็เจ้าอ่ามิสติกฟาวก็ใส่เป็น cool time นะครับ บิสกิต cool time หรือว่าจะมีผสมบ้างก็ได้ไม่ได้เสียหาย หรือว่าแตกต่างกันเท่าไหร่หรอก สมบัตินะครับ ตำรา นาฬิกา แล้วก็นกหวีดตาม step ทั่วๆไปนะครับ นกหวีดก็จะลงตัวที่อ่าพลังโจมตีสูงสุดสองตัวใช่ไหมในทีมนี้ก็จะเป็นเลมอนเนตนะครับ แล้วก็ทวิสลี่นะครับ คือมันใส่ได้ลงได้หมดแหละ เพราะว่าไม่น่ามีปัญหานะ เอาเป็นว่าใส่ไปก่อน ส่วนทีมรักษานะครับ จะเป็นแก๊งนี้ นี่มีอ่ารักสตาร์ มีเพียวนิลา มีมินช็อกโก้ แล้วก็ support สองตัวหลังจะเป็นปากการังกับเฟอร์เลสนะครับ เป็นตัวที่ทุกคนน่าจะมีกัน ส่วนเพียวมันจะแจกฟรี ถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวเนี่ยสามารถใช้ตัวแจกได้ แต่ว่าถ้าเรามีตัวเราสามารถเอาตัวเราเนี่ยแทนลงไปก่อนได้นะครับ คือใส่มั่วเลยอันนี้ก็เป็นที่แบบไม่ได้เน้นอะไรอะผมใส่ยังไงก็คือกดใช้แบบนั้นไปเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรสำคัญหรอก เอาเป็นว่าถ้าใครที่ตายนะครับทั้งสองทีมหรือว่ามีความสุ่มเสี่ยงว่าจะตายเนี่ยตัวเปราะบางไปใส่แล้วเขาใส่เพิ่มได้ทุกตัวนะ แต่ว่าผมไม่ได้ใส่เลยไงเนี่ยง่อยๆเลยอาจจะมีบางตัวติดมานิดหน่อยเนี่ยแค่นี้ก็ผ่านแล้วนะครับ ไม่ได้มีผลเท่าไหร่มา ดูกันว่ามันจะชิลขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ ไอ ดี เนี้ยเป็น ไอ ดี เซิร์ฟป้าก็ถือว่าเป็น ไอ ดี ที่ของน้อยที่สุดในบรรดา ไอ ดี ของผมนะ มันก็ผ่านได้ชิวๆจบ S บวกอะ S บวกก็ถือว่าเป็น top ประมาณ top สิบเปอร์เซ็นต์ top ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเกมก็เพียงพอแล้วนะ ใครที่เป็นสายเน้นผ่านไม่ได้แบบเก็บอันดับมากอะเน้นผ่านเอารางวัลผมว่าทีมนี้โคตรคุ้มนะครับ ไปลองดู สามารถกดเล่น skill ได้ทุกตัวเลยตามที่คุณเนี่ยต้องการนะครับ ก็ทำให้คุณเนี่ยจบได้เร็วมากขึ้น อ่ะกดไป มันก็จะมีจังหวะนะครับ สลับเป็นทีม heal เพื่อที่จะสู้กับบอสด้วยในบางจังหวะนะครับ แล้วก็ทีมนี้จริงๆสามารถปล่อย auto ได้เลยนะ เออเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจะลองปล่อย auto อันนี้มือไปโดน คือมันสามารถปล่อย auto ได้เลยโดยที่ไม่ต้องเน้นอะไรมาก คือไม่ต้องหลบหลีกอะไรหรอก เพราะมันไม่ได้ยาก เนี่ยขอแค่เซตตัวละครให้ไม่ตายก็พอ ใครดาวน้อยไปเพิ่มลดความเสียหายนะครับ อย่างที่บอกนะ ผมไม่ได้มีปัญหาการตายนะครับ ก็แค่ถ้าอยากได้ระดับดีขึ้นคุณกดเล่น skill มันจะได้จบไวๆ แค่นี้เองนะครับ เออ โอเคเนี่ยอาจจะมี skill เหลื่อมทับอะไรไม่ได้สนใจครับ ไม่ได้เน้นอันดับมาก แต่ว่าเราเน้นผ่านแน่ๆ ผ่านชิวๆนะครับ เห็นหลายคนได้ถามมาว่ามีทีมไหม แนะนำหน่อยนะ เราก็จัดให้นะ เป็นทีมที่หลายคนได้ใช้กันอยู่แล้ว มันแพร่ระบาดกันนะครับ แก๊งนี้ เห็นไหม ก็ไม่มีตัวไหนตายนะครับ อย่างชิวๆเลือดนี่แทบจะเต็มร้อยตลอดเวลาเลย เพราะว่าซีซั่นนี้เป็น Expert แต่ว่าซีซั่นหน้าเนี่ยอาจจะเป็น Infinity ไหม อันดับยากสุดอาจจะเข้ามานะครับ ก็เราดูไปก่อนว่าทีมจะเปลี่ยนไหม แต่คิดว่าน่าจะเป็นทีมเดิม แต่ต้องเพิ่ม off ต่างๆให้มันมากขึ้นนะครับ รางวัลเดี๋ยวคุ้มยังไง ท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะมีสรุปให้ฟังแม่งเด็ดจริง ได้พวกที่รีบิสกิตเยอะมาก และหลายคนนะครับชอบดองทิ้งไว้ไม่รู้จะดองไว้ทำไม ต่อให้คุณไม่มีเวลานะครับ แนะนำเข้ามากด skip เลย ขอให้ผ่านก่อน มันได้ของดี อืม จะได้ไปต่อยอดด้านอื่นได้นะครับ อ่ะ เนี่ย แข่งกับเวลาเล็กน้อยก็กดเร่งไปนะครับ เดี๋ยวในช่วงท้าย buff ต่างๆ มันจะปูเยอะมากขึ้น แล้วก็น่าจะทำให้เกมเนี่ยมันจบเร็วกว่าเดิมครับนี่ก็กดเร่งไปนะ เห็นไหมว่าไม่ได้มีตัวไหนตาย ทั้งๆที่ละครสายของผมใส่นิดเดียวเองนะครับ หรือว่าไม่ใส่เลยก็ได้นะครับ ไม่ได้กระทบนะ แต่ว่าเราก็ถือว่าดาวเราก็แน่นไง ดาวเราเป็นตัวที่เออทำมานานแล้ว แล้วตัวอย่าง Apple ก็ดาวเยอะนะครับ ดังนั้นอ่ะทุกคน ไปเพิ่มดาวตัวเหล่านี้ได้ เพราะเป็นตัวบอสกิลหลายทุกทุกตัวเลยก็ได้ทีมเนี้ย <laughs> เออ หลาย ๆ ตัวเป็น meta หมดเลยนะครับ ดังนั้นคุ้ม อ่ะ damage หลักก็จะเป็นทวิสลี่เหมือนเดิมเหมือนทีมมังกร แต่ว่าทีมมังกรนี่จะเซตยากกว่านี้ อันนี้คือเซตแบบขี้เกียจอะเออ ก็ยังผ่านได้นะครับ อ่ะ ลองกดขั้นถัดไปนะขั้นถัดไปมันยังไม่มาเห็นไหมเป็นอ๋อ Master สิ ไม่ใช่ Infinity เป็น Master นะครับ อีก สามสิบเอ็ด วันมั้ง มั้งนะ นี่ก็จะจบซีซั่นนี้ได้โดยอยู่ที่ rank S บวกก็คืออ๋อ top ห้าเปอร์เซ็นต์ top ห้าเปอร์เซ็นต์ของเซิร์ฟผมว่าก็คุ้มแล้วอะ่ะ คือคุณไม่ต้องไปจัดทีมแน่นมากจบ top อะไรก็ว่าไปเนี่ยจบอาจจะ top ห้าร้อยได้มากกว่านี้นะ แต่เพราะว่าเท่านี้ใครที่เป็นสายเน้นผ่านเนี่ยน่าจะทำได้ ส่วนใครที่ต้องการสูงกว่านี้นะครับ คุณไป cut off ไปเพิ่มอาคอสายไฟฟ้าให้กับเลมอนเนตให้มากกว่านี้ ไปเพิ่มทวิสตี้ให้มันตึงกว่านี้ได้นะครับ เมื่อคุณผ่านนะตรงเนี้ยมันจะมีรางวัลคุ้มให้คุณได้เก็บนะครับ นี่ แปดสิบโอ้โหแปดสิบ คือเยอะนะเว้ย บิสกิตท็อปปิ้งชนิดพิเศษทั้งคู่นะครับ และนี่ร้านค้าอย่างที่บอกไงกดซื้อได้เลยครับ โอ้โหกำลังหิวแป้งเลย <laughs> ดังนั้น ไม่ควรพลาดอ่ะ เดี๋ยวดูเมื่อเราผ่านปุ๊บแบบมันจะง่ายทันที เพราะว่ามันยังไงถ้าเราไม่เน้นแต้มเราสามารถกด skip แบบนี้ได้เลยนะ แล้วมันก็จบแล้วคุณก็จะได้แป้งรีบิสกิตเนี่ยครั้งละห้านะครับ รวมถึงเหรียญอีกสามร้อยอ่ะ ใครไม่สุ่มก็บ้าแล้วนะครับ เออ ใครไม่สุ่มก็บ้าแล้วใช้คำนี้ได้เลยเนี่ย อ่า ได้มาแล้ว เห็นไหมบิสกิตธาตุนะครับ ของเจ้าอ่า Shadow Milk เลยเนี่ยคุ้มคุ้มคุณสามารถแลกที่คุณต้องการได้เลย ตอนนี้ผมต้องการอันนี้ เพราะว่าจะเอาไปอัพดาวตัวละครที่ตีบอสกิลหลายตัวนะครับ อ่ะโอเค วันนี้ก็มาแนะนำกันนะครับ เป็นทีมที่ทำได้ไม่ยากแล้วก็น่าจะผ่านได้ทุกคนน่าจะเซตกันได้ทุกคนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย